สวัสดีครับทุกคน ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเบื้องหลังการซ้อมกลอนลำนะครับ กับพี่ๆนักร้องหมอลำศิลปินภูไทนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ไหมครับ
โอ้ยแต่
<laughs>
ความ
นี่นะครับหมอแคนของเราเป่าสดๆเลยครับ โอ้โห นางเอกแก้วร้องเพลงแล้ว นี่นะครับ เปิดไฟเปิดไฟถึงสว่างครับ โอ้โห นี่นะครับ พี่เต้ยสวัสดีครับ
ขอยาไมเกรนด้วยนะครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับซ้อม
ไม่ไหวแล้ว
กาฬสินธุ์สอดขอนแก่น
ก็จริงๆจริงๆแล้วเคยรำอยู่ตอนพี่ได้มาอยู่ตอนปี65ก็ปีนั้นรำจำปาสีต้นแต่ว่ามันรำแค่นิดเดียวแต่ว่าปีนี้แบบ
ครับ ครับ นิดเดียว เยอะจัดเต็มเลย <laughs>
ถือว่าเยอะนะสำหรับพี่เต้ยถือว่าเยอะแล้วก็มันได้มารื้อฟื้นความหลังก็ถือว่า
ครั้งแรก ครั้งแรกในการ
ใช่ไหมครับโอ้โห
โอเคอยู่ครับ
ถือว่าคิดถึงความหลังดี
ขอบคุณนะครับ
ครั้งแรกในการ
ครับผมส่งกำลังใจให้
ที่สุด
ที่ได้รับ
ครับอุ้ย
บท
สู้ๆครับผม
ทำนอง
โอเคครับ
ก่อนพูดครับก่อนแรกก่อนพูดแล้วครับ
เดี๋ยว เราแอบดูพี่ๆซ้อมอยู่ไกลๆนะครับ เดี๋ยวจะไม่กวนพี่
ลูก
ศิลปินภูไทยคือ
ๆนี่นะครับ
ฤดูกาลที่แล้วก็คือ
เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ
งานพี่ดิวเพิ่งมาตอนเดือน
นี่นะครับ
สบายใจโลดเดอลา
ปลายเดือนประมาณ กลางเดือนว่าปลายเดือนประมาณนั้น แล้วก็
เอาเลยครับ
ใช่ใช่
นี่นะครับหมอแคนของเราครับเป่าสดๆเลย
สบายใจ โลดเดอลา
นกเกอร์
สาวยี่วา เมียของพี
แต่เต็มที่จริงๆคือ
่ นับตั้งแต่น้องมือนี้สิมีเจ้าเป็นผู้เดียวเดนอ
ฤดูกาลนี้ครับ ครั้งแรก ก็ มันเป็นการ มันเป็นการ
บุพเพ
เรียนรู้ท้าทายอีกอย่างหนึ่ง
พา วาสนามาแลกเกี่ยว
แล้วก็
จังใดห่วมเฮียงกัน
อยากพี่ดิวอยากเรียนนะ อยากเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็พี่
สายสัมพันธ์ความหัก ขาดแต่แทนโอ้ยสายแน่นปัน
แล้วก็ พี่น้อย ให้พี่น้อยบอกวิธีการ
จับมือกันไว้ให้มัน
มันจะรำได้คล้ายคือกันกับ
ส่วนนิรันดร์บ่ห่างยา
ลำทำนองสารคาม
อายสานุนขันอาสาเป็นสามีที่ถูกต้องสิปกป้องดอก
ถ้า ถ้าเข้า บ่ได้เรียนรู้อีหลีมันจะเปิดเปิดง่าย เปิดเนาะ
เมี
นะครับปีนี้นะ
ย
นี่นะครับ
จุดจุดจุด
ขันอาสา
ยังไม่ได้
ขันอาสา
จุดจุดก่อน เอาจะได้กับ
สิปกป้อง
ฝากพี่น้องครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับปีแรกนะครับในเรื่องลำที่มีชื่อว่า
สิ สิปกป้องดอก เมีย
อะไรนะ พ่อแม่บุญคุณพ่อแม่ พ่อแม่บุญคุณพ่อแม่มีความหมายมากๆ พี่น้องติดตามดันเชียร์เป็นกำลังใจทีมงานศิลปินภูไทเด้อพี่น้องเด้อครับว่าสิม่วนส่ำใด
นี่ครับไฟ
สิ
นะครับโอเค
สิปกป้องดอก เมีย ดีขึ้นนะครับ อยู่
ได้เร็ว
เอาจบแล้วเหรอนี่
เป็นสามีที่ถูกต้องสิปกป้องดอก เมีย
ยอมเสียตัวให้อายก็ย้อนว่าดอกวางใจ เป็นจังใดก็จำยอม พร้อมสิเป็นดอกเมีย หนักก็เอาเบากะสู้ เนื้อคู่กันแล้วล่ะพี่ เมียสิมีตั้งแต่อาย บ่ไม้มางเป็นหาง
นี่นะครับนางเอกแพรวดาวของเรา
สิไปเป็นน้อลูกสิไปเป็นลูกสะใภ้
อันนี้ก็ลูกน้องวิไลนะครับ
โอ้ สิไปเป็นลูกสะใภ้ ปู่ย่าด้วยความ อย่าได้มีเด้อ อย่าได้มีเด้อใจสองให้รักษาดอกคำเว้า
นักเรียนน้องแก้ว
อยู่นำกันนอจนเฒ่า อย่าหลายใจเฮ็ดไปทั่ว ขอฝาก ก็ได้แต่ทอนลง
ขอฝากตัว
ได้ไหมครับ
ขอฝากตัวไว้กับผัวน้อทอนี่ โอ้ยเด้อเจ้า
ขอฝากตัวไว้ทอนี
อย่าสูญเติม
้
โอ้ยเด้อน้อ
อันนี้เขาจะเป็นทางช่องใหญ่ ผมก็จะดูเป็นช่องพ่อ
นั่นละนะ
ซูมซะแบบเต็มที่เลย
ขอฝากตัวไว้กับหัวน้อทอนี่ ขอฝากตัวไว้กับหัวน้อทอนี่ ขอฝากตัวไว้กับหัวน้อทอนี่
นี่นะครับกำลังซ้อมกันอยู่ครับ นะครับผม กล้องมาอีกแล้วเข้าหัวเข้าหัว
หกก้อนค่ะปีนี้รังหกก้อนค่ะ
นี่นะครับผม สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับผม
กำลังจับกลอนลำ
กำลังจำกลอนลำใช่ไหมครับเป็นไงบ้างครับกลอนลำปีนี้ของเรา
เป็นข้อคิดเป็นแนวคิด
แนวคิดมันมาครับ
เป็น
spoil นิดนึงหน่อยครับ spoil นิดนึงครับเผื่อผู้ชมทางบ้านอยากรู้ครับผม
แม่นค่ะ เป็นเกี่ยวกับ ลูกเกี่ยวกับลูกกับพ่อกับแม่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวจังซี่
ครอบครัวนะครับ
ว่าลูกเฮียนนี่สิออกมาเป็นลูกที่ดีและลูกที่บ่ดีมารับชมกันค่ะ
ต้องมาติดตามชมนะครับผมโอเคครับ
ฝากให้กำลังใจด้วยเด้อค่ะ
ครับผมครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องสแตมด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับพี่ๆก็กำลังซ้อมอยู่นะครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับกำลังอึกกระทึกคึกโครมครับตอนนี้
สวัสดี ครับผม
นะครับกับ บทบาทการแสดงเนาะในแต่ละคนก็สิมีบทของแต่ละคนแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวก็สิมีอีกบทหนึ่งนะครับอยู่ในนี่ครับพี่น้องครับในลำเรื่องบาปบ่แพ้บุญบุญคุณพ่อแม่
ครับ
ครับพี่น้องครับ เอาจังได้กะกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องครับศิลปินผู้ไทยทุกๆชีวิตครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ
ลุยต่อครับลุยต่อ
ครับผมครับส่งกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับกำลังซ้อมกันแบบ
บางกันเบิดขึ้นเลย
ครับผมซ้อมหมดคืนแน่
เบิดขึ้นเบิดขึ้น
ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ทุกคนคือแบบซ้อมเต็มที่มากนี่นะครับ นี่นะครับ นางเอกของเรา
อันนู้นน่ะเขาไม่อันนี้ของพี่เนี่ยว่าเป็นเลนอย่างนี้นะอันของเขาน่ะ ของเขาน่ะ ไม่ใช้เลนเหมือนเราเลย
เลนวายมันคุณภาพแตกครับ
แต่ได้มุมกว้างแต่ได้ภาพที่สวย
ทะเลาะกันอีกแล้ว จองเก้าอี้มาให้ได้เด้อไปยัง
เอาไม่จอง
นี่นะครับ
กุญแจเอาที่ห้องอันนั้นนะหนู
นี่ครับ
เอาที่ห้องคุณครูมันเป็นกุญแจห้องน้ำ
เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับอยู่ในห้อง นี่นะครับ อันนี้เป็นศิลปินมาบางส่วนนะครับ บางส่วนยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจะทยอยตามมาครับ นี่นะครับผม
มีหลายบทนั้นเตรียมไว้
ฝากทุกท่านนะครับ รอติดตามชม ด้วยนะครับว่าปีนี้ศิลปินภูไทเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนครับ จะมีเอียงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งได้ ติดตามแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ